Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการธนากรแลนด์ บรรยากาศดีท่ามกลางธรรมชาติวิวภูเขามีความเป็นส่วนตัว เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ในทำเลที่เป็นจุดศูนย์กลางเชื่อมต่อทุกเส้นทางการเดินทาง อยู่ติดถนนสายหลักถนนบายพาส 36 เดินทางสะดวกและรวดเร็วขนาดพื้นที่ 119 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการธนากรแลนด์ โดยเริ่มจากสำนักงานเทศบาลตำบลขามคู่ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนหมายเลข 36 ประมาณ 3.7 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมะขามคู่ซอย 12 ขับตรงไปอีกประมาณ 1.1 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.